พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาพอของดี เห็ดแตดำพุ่นน่ะ จนว่าแห้ง พุ่นน่ะ ดอกน้อยๆน่ะเต็มซาบลาบไปพุ่น โอ้ย พี่ แมนหมดเลยจ้ะ เบิ่งดูพุ่นน่ะ เห็นบ่พุ่นน่ะ กำลังดอกน้อยๆอยู่ เต็มอ้อมข้างอ้อมแอวอยู่พ่อแม่พี่น้อง เห็นบ่พุ่นน่ะ ยุ่งก็ได้ แตรดำจ้าเห็ดแตรดำ พุ่นน่ะ เต็มสับลาบอยู่พุ่น โอ้ย ยุ่งแม่ มันสร้างว่าเบิ่งแน่นพ่อแม่พี่น้อง ขออนุญาตเก็บดอกใหญ่มันได้จ้ะเด้อพุ่นน่ะ เห็นอยู่ใต้นี่ออกขึ้นมานี่ค่ะยาวแท้เด้นี่ พุ่นน่ะ มัน ปลากับมืดเห็ดกับดอกสีดำ โอ้ยเนาะ ได้เบิ่งดีแล้วพวกเจ้ามื้อนี้ พุ่นน่ะ เดี๋ยวเอาดอกใหญ่ๆมัน ดอกน้อยเอาไว้ ของกันไว้พี่ โอ้ยจานเหยียบนะ แม่จ้ะ อืม พุ่นน่ะ จะว่าแห้ง จากมื้อนั้นมาจากมื้อ หามื้อนะจอยเพิ่งขึ้นมาเบิ่ง หามื้อจ้ะ ฝนบ่ตกดอกแห้งทิ่มเบิดเอาเลย แตรดำ อย่ามาตอมชะยุ่งเอ้ย ดอกน้อยๆปล่อยไว้สักก่อนจ้ะ เอาเลือกเอาแต่ดอกใหญ่ๆมานี่ ดอกให้ตะกุดตัวบองหูเจ้าของไว้ยุ่งนี่ก็ได้ <laughs> ขออนุญาตนะจ๊ะขอตัวนะจ้าบ่มวน แต่มันบอกว่ามันไอ้จ่อยว่าติ ขอโทษขออภัยจ้ะ เป็นไงยุ่ง บอกกูว่ามึงพุ่นน่ะ มึงแน่นี่พุ่นน่ะ เป็นช่อเป็นช่ออยู่ ถ้าได้น้ำมันก็คือจังสิดอกใหญ่อยู่ดอก พุ่นน่ะ ขาดเครื่องปล่อยมันนั่นน่ะ ย่านเหยียบดอกหน่อยเพราะมันยังดอกพุ่นน่ะ เต็มอยู่นี่ แม่นหมดเลยพุ่นน่ะ ปล่อยไว้ปล่อยไว้ พุ่นน่ะเป็นพืชเต็มไปหมดพุ่นเฮ็ดตายเพื่อ แต่อยู่ สองอุ้มมือจ้ะ ปล่อยมันไว้ ได้แค่นี้ก็ดีใจแล้ว ไป ไปหาเบิ่งเฮ็ดเอ อิหยังก็ละเฮ็ดเอหนังไก่เฮ็ดเอ หน้าแลต่อจ้ะ พุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องดอกน้อยๆพุ่น เห็ดหนังไก่เด้อ ดอกสีส้ม เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน ปาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ เอ้ย <coughs> พี่ พุ่นน่ะ ดอกน้อยๆนี่เอาไว้นี่ เอามาเอาดอกใหญ่ๆนี่ เนาะปล่อยไว้ พุ่นน่ะเอ้ย อืม เลิศค่ะเลิศ โอ้ยเบิ่งขาเราเบิ่งแสเราเบิ่ง พุ่นน่ะ อื้อหือ คักอีหลี พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพ่อเห็ดหนังไก่พุ่นน่ะ เห็ดหนังไก่ดอกสีส้มจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เฮาสิปล่อยมันไว้ อีกจักสองมื้อเฮาจังสิมาเก็บบ่ได้ ให้ดอกมันใหญ่คักกว่านี้เนาะจ้ะเนาะ จักสองมื้อบ่ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะโอ้ย ท่านถากบ่เนาะเนาะ <laughs> โอ้ยเอาเลือกกระดอกใหญ่ๆดอกไป โอ้ย สิหัก อันดอก หน่วยเอาไว้ เบิ่งแน่นี่ พุ่นน่ะ โอ้โห สุดยอดเลย พุ่นน่ะ พูนน่ะ อู้ยป่านปลูกไว้ เกิดเบียดอยู่ในเงาไว้พุ่นน่ะ เอ้ยพุ่นน่ะ มาคักแท้ โอ้ย เอาเอาแต่ดอกง่ายๆดอก พวกนั้นเอาไว้ ขาเพิ่นน่ะ ดอกน้อยก็หลายเด้พ่อแม่พี่น้องจ้ะ แต่เฮาสิทันทากบ่แค่นั้นล่ะ ส่ำนี้ละพอดีพอดี <coughs> นั่น ทีนี้ทากกระแทะอยู่พอแห้งแล้วจ้ะ พุ่นน่ะ ปล่อยไว้ปล่อยไว้ เอาเอาส่ำนี้พ่อส่ำนี้พ่อ <coughs> เห็ดหนังไก่ดอกสีส้มเห็ดหนังไก่ พุ่นน่ะ เดือดอีดี เหลือเวลาอยู่จ้ะ เห็ดหนังไก่ดอกสีส้ม พุ่นดอกน้อยๆยังเต็มอยู่พุ่นเต็มสับลาบอยู่พุ่น เหลือก็แต่ดอกใหญ่ๆมื้อนี้ อันนี้ก็ บ่เป็นตาไว้ดอกจ้ะ พุ่นน่ะ เดือดดูนะพุ่นน่ะ ขาพุ่นน่ะอุ้ย งามคัก พุ่นน่ะจ้ะ โอ้แดดออกแล้วเว้ย เก็บเห็ดจนหมดแล้วแดดจังมาออกบ่ อืม ยังอยากให้เพิ่นเห็นเห็นไอ้ดอกเห็ดไอ้ สีงามๆอยู่ พุ่นน่ะจ้ะ เกิดในเงาใหม่พุ่นน่ะ เอามาใส่ดู ออกมาดีๆดูแดด สิเห็นสีดอกเห็ดสีส้มงามๆน่ะ โอ้ย พุ่นเชื่อเห็ดน่ะ โอ้ยปวดขา อันนี้เอาไว้ อันนี้ก็เอาไว้ ตรงนี้พ่อ นู่นทางปีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พี่ พุ่นน่ะ อยู่ในโพรงต้นไม้พุ่นน่ะ พุ่น พุ่นน่ะ อ่อนบ่พุ่นน่ะ กำลังเกิด เฮ้ย Ikke så varmt på med hjem, hvis du igen her.
Er de herude fra?
Ja.
Ja. Det har jeg. Jeg har fundet pigsvampe herude, men aldrig så store og så mange.
Ved du hvad? I uh, Lemvig her.
Ja.
Kæmpe stor her. Der er to hanner.
Okay.
Ja.
De er flotte.
Må gerne tage nu, hvis du gerne her.
Nej, det kan jeg ikke komme mig til. Dem har du selv fundet. <laughs>
Du vil gerne sende.
Hvad er det her? Hvad er det for nogen?
Det er sådan noget. Jeg kan ikke forklare det. Den anden en danske godt kan lide. Det er virkelig, det er kun de der store. Men dem der ind igennem i skoen, der får masser af gødning. Det er derfor, de er store.
Ja. Okay.
Ja. Vil have dem der så trompet?
Ja, det er trompetsvampe. Ja, dem kender jeg godt. De smager også godt.
Vil du have noget? Nu tager jeg bare, hvis du gerne.
Nej, jeg vil da ikke tage dine svampe.
Jo, jo, jo.
<laughs> Nej.
Tag, tag du. Sådan bare tag.
Nej, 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 nej.
Kom.
เห็ดหนังไก่สวยๆพุ่นน่ะ ทั้งสีสมสีขาวพุ่นเด้อ ฮึม ไปประมาณค่อยมานอยู่ผู้เดียว พ่อผู้ชายในป่าแจกพร้อมพุ่นแล้ว <laughs>